สวัสดีครับ วันนี้อยากชวนทุกคนมานั่งคุยกันเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ฟังดูง่าย แต่หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตก็ยังตามหามันอยู่ นั่นคือความสุขที่แท้จริงในชีวิตประจำวัน เรามักจะคิดว่าถ้าได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เราจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าได้งานที่ดีขึ้น เงินเดือนสูงขึ้น ได้บ้านสวยๆ รถคันใหม่ หรือมีคู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เราก็คงจะมีความสุขตลอดไป เพราะเราถูกปลูกฝังมาตลอดว่า ความสุขต้องมาจากการได้บางสิ่งบางอย่าง แต่เคยสังเกตไหมครับว่า แม้เราจะได้สิ่งที่อยากได้แล้ว ความสุขนั้นก็มักจะอยู่กับเราไม่นาน รถใหม่ อีกไม่นานก็กลายเป็นรถธรรมดา มือถือรุ่นล่าสุด อีกปีเดียวก็มีรุ่นใหม่กว่า แม้แต่ความสัมพันธ์ที่เคยทำให้หัวใจเต้นแรง วันหนึ่งก็อาจเจอความไม่เข้าใจ เหตุผลก็เพราะความสุขจากสิ่งภายนอกเป็นเพียงความสุขชั่วคราว เปลี่ยนแปลงได้เสมอ และถ้าเราฝากหัวใจไว้กับสิ่งเหล่านี้ ใจก็จะต้องขึ้นขึ้น ลงลง เหมือนคลื่นในทะเล ไม่มีวันหยุดนิ่ง แต่ข่าวดีก็คือความสุขที่มั่นคง ยั่งยืน และไม่ผันผวนแบบนั้นมีอยู่จริง และมันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยครับ มันอยู่ในใจของเราเอง สุขที่มาจากใจ เป็นสุขที่ไม่ต้องรอให้โลกภายนอกสมบูรณ์แบบ แม้รอบตัวจะมีเรื่องราวมากมาย แต่ใจเราก็ยังสงบและอิ่มเอมได้เสมอ วันนี้เราจะมาค้นหากันว่าสุขแบบนั้นคืออะไร และเราจะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร ทำไมความสุขจากภายนอกถึงไม่ยั่งยืน คำถามนี้สำคัญมาก เพราะหลายคนใช้เวลาเป็นปีๆ เพื่อไล่ตามสิ่งต่างๆ ที่สังคมบอกว่านำความสุขมาให้ แต่บ่อยครั้งที่พอได้มาแล้ว เรากลับรู้สึกว่ายังไม่พอ หรือความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน อันดับแรกเราต้องเข้าใจคำคำหนึ่งที่เป็นหัวใจของคำสอน นั่นคือคำว่าอนิจจังแปลว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยงของโลกภายนอก เราจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้น ว่าเหตุใดความสุขจากข้างนอกจึงมักจางไป ลองนึกภาพตามนะครับ วันที่ได้รถใหม่ ใจพองโตตื่นเต้น อยากขับออกไปให้คนเห็น ทุกอย่างดูสดใส แต่เวลาเดินไปอีกหน่อย รถก็เริ่มมีรอย มีเสียง มีค่าน้ำมันต้องจ่าย ความตื่นเต้นนั้นลดลง จากการใช้งาน และความคาดหวังใหม่ขึ้นมาแทน ในทางเดียวกัน มือถือรุ่นล่าสุดที่เมื่อวานยังฮิต วันนี้ข่าวรุ่นใหม่ก็ออกแล้ว ความรู้สึกภูมิใจก็ถดถอยไป ความสุขที่ได้จากการได้มาจึงเป็นความสุขแบบชั่วคราว สิ่งเดียวกันนี้เกิดกับคำชมด้วย วันนี้ใครชมเรา พรุ่งนี้ใครตำหนิเรา หัวใจเราก็แกว่งไปแกว่งมา ถ้าชีวิตของเราเอาความสุขไว้กับคำชมและตำหนิ ใจก็ต้องขึ้นลง ตามความเห็นของผู้อื่นตลอดเวลา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่าสิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป เมื่อสิ่งภายนอกเกิดขึ้น มันย่อมเปลี่ยนและดับไป ดังนั้นถ้าเราฝากความสุขของเราไว้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เราจะไม่มีความสงบถาวร มีแต่ความเหนื่อยจากการต้องคอยตามและรักษาสิ่งเหล่านั้น มีคำอธิบายอีกแบบที่ช่วยให้เราเข้าใจง่ายๆ คือภาพของวงจรความพึงพอใจชั่วคราว เมื่อเราได้สิ่งใหม่ เรามีความสุข แต่ไม่นานเราจะชินกับสิ่งนั้น ความคาดหวังก็เพิ่มขึ้น เราจึงต้องหาสิ่งใหม่อีกครั้งเพื่อรู้สึกดี นี่คือเหตุผลที่เรามักรู้สึกว่าต้องมีสิ่งต่อไปเรื่อยๆ จนเหนื่อย ตัวอย่างเล็กๆ อีกสักข้อครับ ของขวัญที่เราได้รับในวันเกิด ความสุขชัดเจนมากในวันนั้น แต่พอผ่านเดือน ความรู้สึกนั้นจะเจือจางลง ทั้งๆที่ของยังอยู่ นั่นแปลว่าเราเก็บความสุขไว้กับการได้มากกว่าการรู้สึกจากภายใน แล้วจะทำอย่างไร ก่อนอื่นต้องย้ำว่าของภายนอกไม่ใช่ของไม่ดี เราสามารถเพลิดเพลินกับมันได้ แต่ไม่ควรยึดมั่นจนความสุขทั้งหมดขึ้นอยู่กับมัน วิธีที่ช่วยได้คือการฝึกมองความสุขจากมุมที่ต่างออกไป เรียนรู้ที่จะสังเกตความเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณรู้ตัวว่าความสุขกำลังเกิด ให้สังเกตมันว่าเป็นความสุขชั่วคราว หรือถาวร การตั้งคำถามเบาๆกับตัวเอง เช่น ความรู้สึกนี้จะอยู่ได้นานไหม จะช่วยลดการยึดติดฝึก การรู้คุณค่าในปัจจุบัน แทนที่จะรีบต่อไปหาอย่างใหม่ ให้หยุดสักครู่ ชื่นชมสิ่งที่มี แล้วขอบคุณ ทำให้ความสุขยืนยาวขึ้นฝึกความพอใจ รู้จักพอในสิ่งที่มี โดยไม่ปิดกั้น ความปรารถนาที่ดี แต่ลดความต้องการที่ทำให้ใจว้าวุ่น รู้ว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใจ เมื่อใจสงบ ไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอกมากนัก เราจะมีพื้นที่ปลอดภัยภายในที่ไม่สั่นไหวตามเหตุการณ์ภายนอก สุขที่แท้จริงมาจากไหน เมื่อพูดถึงคำว่าความสุข หลายคนมักนึกถึงภาพภายนอกก่อนเสมอ เงินเดือนขึ้น บ้านสวย รถใหม่ ความสำเร็จในงาน หรือความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ แต่ความจริงที่สำคัญคือ ความสุขจากสิ่งภายนอกนั้นมักเป็นเพียงประกายชั่วขณะ มันเข้ามาแล้วก็จากไปได้ง่าย เหมือนแสงแดดผ่านเมฆ แต่ถ้าเราไล่ลึกลงไปอีกระดับหนึ่ง จะพบว่ามีความสุขอีกประเภทหนึ่ง ที่ไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอกเลย นั่นคือความสุขที่เกิดจากสภาพจิตใจของเราเอง เป็นความสุขที่สงบเป็นอิสระ ไม่หวั่นไหวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัว พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบ ไม่มีประโยคสั้นๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งมาก เพราะมันชี้ให้เห็นว่ารากแท้ของความสุข คือความสงบภายในใจ ไม่ใช่การสะสมสิ่งของหรือสถานะทางสังคม แล้วความสงบในใจคืออะไร ง่ายๆคือการไม่ถูกลากไปตามอารมณ์ ความคิด ความปรารถนา หรือความกลัว เมื่อเหตุการณ์ดีเกิดขึ้น ใจไม่ลอยขึ้นสูงเกินเหตุ เมื่อเกิดสิ่งไม่ดี ใจไม่จมจนหมดหวัง แต่ยังคงมีพื้นฐานของความนิ่ง ความมั่นคงอยู่ ลองนึกภาพคนสองคนที่เจอเหตุการณ์เดียวกัน ถูกตัดสินงานหรือเสียเงินก้อนหนึ่ง คนหนึ่งอาจล้มทั้งยืน เพราะยึดติดกับสถานะ หรือความคาดหวัง ส่วนอีกคนอาจรับรู้ความเสียใจ แต่ยังคงมีความสงบ สามารถหาทางแก้ไข หรือปล่อยวางได้ เหตุผลไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะคนหลังได้ฝึกจิตใจให้เป็นอิสระ จากการยึดมั่น การเป็นอิสระทางใจไม่ได้หมายความว่าเราต้องไม่รักสิ่งใดเลย หรือไม่สนใจเรื่องราวในชีวิต แต่มันหมายถึงว่าเราไม่ยอมให้ความสุข หรือความทุกข์ของเราทั้งหมดถูกขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เรามีพื้นที่ภายในที่ยังคงสงบ แม้ว่าสถานการณ์ภายนอกจะปั่นป่วนอย่างไร วิธีสร้างสุขจากภายใน เมื่อเรารู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริง เกิดจากภายใน คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะสร้างความสุขแบบนี้ได้อย่างไร นี่คือสี่วิธีง่ายๆ ที่ทำได้ทุกวัน แม้ในวันที่ชีวิตไม่ได้ราบรื่น หนึ่ง ฝึกสติรู้ตัวสติ คือการรู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไร กำลังคิดอะไร กำลังรู้สึกอะไรในขณะนี้ ไม่ปล่อยให้จิตไหลไปตามความฟุ้งซ่าน เหมือนใบไม้ลอยตามลม หลายครั้งที่เราทุกข์ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า แต่เพราะเราย้อนคิดถึงอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือจินตนาการถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การฝึกสติช่วยพาเรากลับมาสู่ ปัจจุบันซึ่งเป็นช่วงเดียวที่เรามีอำนาจจริงๆ วิธีฝึกง่ายๆ คือหยุดสักครู่ สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนออกช้าๆ ระหว่างหายใจ ให้สังเกตความรู้สึกในร่างกาย เช่น ความตึง ความอุ่น หรือเสียงรอบตัว ไม่ต้องตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี เช่น เมื่อโกรธให้สังเกตว่า ฉันกำลังโกรธแค่นั้นก่อน ความตระหนักนี้เองช่วยให้ความโกรธไม่ขยาย แค่รับรู้ว่ามีอยู่ เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความทุกข์จากอดีตจะค่อยๆจางลง และความกังวลอนาคตจะเบาบางลง เหมือนเรากำลังวางกระเป๋าหนักๆ ที่แบกไว้โดยไม่รู้ตัว สอง ฝึกพอใจในสิ่งที่มี ความพอใจไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่คือการรู้จักเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว และไม่ให้ใจหมกมุ่นกับสิ่งที่ยังไม่มีจนเหนื่อยเกินไป เรามักถูกสังคมกระตุ้นให้มองหาสิ่งใหม่เสมอ โทรศัพท์รุ่นล่าสุด เสื้อผ้าแฟชั่นล่าสุด หรือจุดหมายปลายทางใหม่ๆ แต่ความสุขจากสิ่งเหล่านี้มักอยู่ไม่นาน วิธีฝึกง่ายๆ คือทุกเช้า ลองนึกถึงสามสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในชีวิต เช่น สุขภาพที่ยังแข็งแรง เพื่อนดีๆ ครอบครัวที่รัก หรือแม้แต่กาแฟแก้วโปรด มองหาเรื่องเล็กๆ ที่ทำให้เรายิ้มได้ในแต่ละวัน และขอบคุณมัน ความรู้สึกขอบคุณช่วยสร้างความอิ่มเอมภายใน ที่ไม่ขึ้นกับของใหญ่ยอมรับว่าสิ่งที่ไม่มี อาจไม่จำเป็นต่อความสุขของเราจริงๆ เมื่อเรามองเห็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว เราจะรู้ว่าเราไม่ได้ขาดอะไรเลย เพียงแต่บางทีเรามองข้ามมันไปเท่านั้น สาม ฝึกปล่อยวาง เมื่อเรารู้ว่าอะไรควบคุมไม่ได้ ก็เรียนรู้ที่จะปล่อย สิ่งนี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเลือกใช้ พลังใจในสิ่งที่ทำได้จริงใจที่เก็บความโกรธความแค้น หรือความเสียใจไว้นาน เหมือนถือถ่านไฟร้อน ยิ่งถือก็ยิ่งร้อน ยิ่งเจ็บ การปล่อยวางคือการยอมวางถ่านไฟนั้นลง เพื่อให้มือเราว่างพอจะรับสิ่งดีๆเข้ามา พระพุทธเจ้าสอนว่าสิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไปความทุกข์ก็เช่นกัน มันไม่จีรัง วิธีฝึกง่ายๆ เวลามีเรื่องให้โกรธ ลองถามตัวเองว่าถ้าปล่อยเรื่องนี้ไป ใจเราจะเบาขึ้นไหม ยอมรับว่าบางเรื่องไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะให้มันอยู่ในใจเรานานแค่ไหน เมื่อใจเบา ความสุขก็มีที่ว่างให้เข้ามาแทน สี่ ทำความดี ความสุขจากการให้และการช่วยเหลือผู้อื่น เป็นความสุขที่อิ่มลึกและยาวนานกว่าความสุขจากการได้เพื่อตัวเอง เราอาจไม่ต้องรอทำสิ่งยิ่งใหญ่ แค่ช่วยเพื่อนร่วมงาน แบ่งรอยยิ้มให้คนแปลกหน้า หรือบริจาคสิ่งของเล็กๆ ก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจเราอุ่น วิธีฝึกง่ายๆ ตั้งเป้าว่าทำสิ่งดีอย่างน้อยวันละหนึ่งอย่าง แม้จะเล็กแค่ไหนก็ได้สังเกตว่าหลังจากทำแล้ว ใจเรารู้สึกเบาและอิ่มแค่ไหน เพราะเมื่อเราให้สิ่งดีๆ ออกไปโลกภายนอกอาจเปลี่ยนเพียงเล็กน้อย แต่โลกภายในของเราจะเปลี่ยนไปอย่างมาก ความสุขที่แท้จริงคือสิ่งที่เราเติมให้ตัวเองได้ตลอดเวลา ไม่ต้องรอให้โลกภายนอกสมบูรณ์ ในวันที่เราฝึกใจให้สงบและเป็นอิสระ เราจะรู้สึกว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราก็ยังมีที่พักใจที่มั่นคง เป็นฐานให้ชีวิตของเราก้าวต่อไปด้วยความสุขที่แท้และยาวนาน เมื่อเราเริ่มมีสุขจากภายใน ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมในทางที่เป็นรูปธรรมและทางจิตใจ ทั้งความคิด ความรู้สึก และการตอบสนองต่อเหตุการณ์รอบตัว จะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ต่อไปนี้คือการขยายความในแต่ละข้อ พร้อมตัวอย่างและวิธีสังเกตว่าคุณเริ่มมีสุขจากใจหรือยัง ใจไม่ผันผวนตามโลก หมายความว่าใจเราไม่แกว่งไปมาง่ายๆ เมื่อมีเหตุการณ์ภายนอกเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคำชม คำวิจารณ์ การเปลี่ยนแปลงในงาน หรือเรื่องร้อนในโซเชียล สังเกตได้จากพฤติกรรม เมื่อเรื่องไม่เป็นไปตามคาด เราไม่ได้โวยวายหรือตื่นตระหนก แต่รับรู้ความผิดหวังแล้วค่อยๆ หาทางแก้ หรือตัดสินใจด้วยสติ แทนที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์ทันที ตัวอย่างเช่น เมื่อถูกตำหนิในการประชุม คนที่มีสุขจากใจจะฟัง รับข้อมูล แล้วตั้งใจปรับแก้ได้ทันที ไม่ต้องรอให้ใครมาปลอบใจถึงจะสงบ ลดความเหนื่อยจากการถูกลากอารมณ์ขึ้นลง ทำให้มีพลังสำหรับเรื่องสำคัญจริงๆ ไม่ต้องรอให้คนอื่นหรือสิ่งอื่นมาทำให้เรามีความสุข นี่คือความเป็นอิสระด้านอารมณ์ ความสุขไม่ได้ขึ้นกับการอนุมัติหรือการให้ของผู้อื่น สังเกตได้จากพฤติกรรม ไม่ต้องการคำชมเพื่อรู้สึกมีค่า ไม่ต้องการของใหม่ตลอดเวลา เพื่อเติมความว่างภายใน ตัวอย่างเช่น แม้จะไม่มีคนมากดไลค์โพสต์ เราก็ยังภูมิใจกับผลงานของตัวเอง หรือแม้จะไม่มีคู่ ก็ยังมีพื้นที่ให้ความรักกับตัวเอง และคนรอบข้างเพื่อลดความกังวล เรื่องการยอมรับจากผู้อื่น ความสัมพันธ์มีความสบายขึ้น เพราะเราไม่ได้คาดหวังให้ผู้อื่นเติมเต็มความสุขของเราเสมอไป แม้ในวันที่ยากลำบาก เรายังมีพื้นที่สงบในใจ นั่นคือมีที่พักใจภายในที่ไม่ถูก ลบโดยเหตุการณ์ภายนอก เป็นพื้นที่ที่เรายังสามารถหายใจและคิดได้ชัด สังเกตได้จากพฤติกรรม ในช่วงสูญเสียหรือวิกฤต เราอาจเจ็บปวด แต่ไม่หมดหวัง สามารถยอมรับความรู้สึก และมองหาแนวทางแก้ไขทีละขั้นได้ ตัวอย่างเช่น เมื่อสูญเสียงาน คนที่มีสุขจากใจจะเศร้าเป็นปกติ แต่ไม่ล้มทั้งยืน เขายังสามารถวางแผน หาความช่วยเหลือ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ สามารถเพิ่มความทนทานต่อความเครียด และช่วยให้ไม่ตกอยู่ในภาวะวิตกกังวลเรื้อรัง สัญญาณว่าคุณกำลังมีสุขจากใจ นอนหลับได้ดีขึ้น ไม่คิดเรื่องเดิมทั้งคืน ตัดสินใจได้ชัดเจนขึ้น ไม่ใช้อารมณ์เป็นหลัก ความสัมพันธ์ดีขึ้น เพราะไม่ยึดติดกับความคาดหวังมากเกินไป รู้สึกขอบคุณบ่อยขึ้นสำหรับสิ่งเล็กๆ รอบตัว ประโยชน์ระยะยาว สุขจากใจไม่ได้แค่ทำให้รู้สึกดีในแต่ละวัน แต่นำไปสู่ผลดีหลายด้าน เช่น สุขภาพจิตแข็งแรงขึ้น ภูมิคุ้มกันทางใจดีขึ้น ตัดสินใจเรื่องสำคัญได้ดีกว่า และมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกว่าเดิม แท้จริงแล้ว ความสุขไม่เคยหายไปจากชีวิตเราเลย เพียงแต่ในบางช่วงเวลา เรามัวแต่วิ่งตามหาสิ่งภายนอกจนเลยที่จะหันกลับมามองข้างใน เรามาคิดว่าถ้าได้งานที่ดีกว่า ถ้ามีรายได้มากขึ้น ถ้าได้ไปเที่ยวที่ฝันไว้ หรือถ้าได้คนรักที่เข้าใจ เราจะมีความสุข แต่พอเราได้สิ่งเหล่านั้นจริงๆ ความสุขก็อยู่กับเราไม่นาน แล้วเราก็เริ่มมองหาสิ่งใหม่อีก วงจรนี้ทำให้เรารู้สึกว่าความสุขอยู่ไกล ทั้งที่จริงแล้วมันอยู่ใกล้กว่าที่คิดมาก ความสุขแท้จริงนั้นเหมือนท้องฟ้า กว้างใหญ่ สว่างไสว และอยู่ที่เดิมเสมอ แม้บางครั้งจะถูกเมฆหมอกแห่งความทุกข์ ความกังวล หรือความโกรธบังเอาไว้ แต่เมฆหมอกเหล่านั้นก็ไม่ได้ทำให้ท้องฟ้าหายไป เพียงแค่เรารอให้เมฆค่อย ค่อยจางลง เราก็จะเห็นท้องฟ้าที่สดใสอยู่ตรงนั้นเสมอ สิ่งที่เราต้องทำคือหยุดจากความวุ่นวายรอบตัวสักครู่ วางโทรศัพท์วางงาน วางความคิดที่วิ่งพล่าน แล้วหันกลับมาสังเกตลมหายใจของตัวเอง ฟังเสียงหัวใจตัวเอง รับรู้ว่าตอนนี้เรายังมีลมหายใจ มีร่างกายที่พาเราเดินต่อไปได้ และยังมีโอกาสอีกมากมายในชีวิต เมื่อใจเราสงบลง ความสุขที่ถูกซ่อนอยู่ก็จะค่อยๆ ปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจน พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้รู้จักพอคือผู้มั่งคั่งที่แท้จริง เพราะเมื่อเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่มี เราจะไม่รู้สึกขาด ไม่ต้องวิ่งไล่หา และไม่ต้องรอให้เงื่อนไขภายนอกสมบูรณ์แบบก่อน ที่จะมีความสุข ดังนั้นอย่าวิ่งหาความสุขจากที่ไกล เพราะยิ่งวิ่งไล่ตาม เราอาจยิ่งเหนื่อยและยิ่งห่างจากมัน ความสุขแท้อยู่ในใจเราเอง รอเพียงให้เราเงียบลง ฟังตัวเองและยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ แล้วเราจะพบว่าจริงๆแล้ว เราไม่เคยขาดความสุขเลย เพียงแต่เราเพิ่งหันมามองมันอย่างจริงจัง ในวันนี้เท่านั้นเอง ขอบคุณทุกคนที่ใช้เวลามานั่งฟัง และร่วมเดินทางค้นหาความสุขไปด้วยกันในวันนี้ เราได้เห็นแล้วว่า ความสุขจากสิ่งภายนอกนั้นสวยงามก็จริง แต่ไม่ยั่งยืน ในขณะที่ความสุขจากใจเป็นสิ่งที่อยู่กับเราได้ตลอด ไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นอย่างไร อย่าลืมว่าทุกครั้งที่ใจเราเริ่มวุ่นวาย หรือรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่าง ให้ลองหยุดสักครู่ หายใจลึกๆ และกลับมามองข้างใน คุณจะพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย มันอยู่ตรงนี้อยู่กับคุณเสมอ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ และแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้เราทุกคนได้มีพื้นที่สงบในใจ และได้พบกับสุขที่แท้จริงด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ